ถ้าวันหนึ่ง ฝาแฝดสองคนตัดสินใจแต่งงานกับผู้ชายคนเดียวกัน แล้วในวันแต่งงาน มีเจ้าสาวโผล่มาอีกคนที่ไม่มีใครเชิญ เจ้าสาวคนที่ควรตายไปแล้วกลับมายืนอยู่ตรงหน้า พร้อมรอยยิ้มและคำสาบานที่ยังไม่หมดอายุ คืนวันนั้นกลิ่นมะลิหอมแรงจนหายใจไม่ออก และไม่มีใครรู้เลยว่า งานแต่งจะกลายเป็นพิธีเรียกคืนวิญญาณ ฝาแฝดสองคนยืนอยู่หน้ากระจกในห้องแต่งตัวสีขาวนวล ผ้าม่านลูกไม้พลิ้วไหวตามลมจากเครื่องปรับอากาศ เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังติ๊กตอกช้าแต่ชัด รอยยิ้มของทั้งคู่เหมือนกันจนแทบแยกไม่ออก เราพร้อมแล้วใช่ไหม พี่สาวพูดเบาๆ น้องสาวพยักหน้าดวงตาสั่นระริกเหมือนแสงน้ำในแก้วคริสตัล ชุดเจ้าสาวทั้งสองชุดวางอยู่ข้างกัน สีขาวบริสุทธิ์กลับดูเย็นเยียบราวกับน้ำแข็ง ชายคนนั้นกำลังรออยู่ในโบสถ์ เสียงเพลงออร์แกนดังลอดมาอ่อนๆ หัวใจของทั้งคู่เต้นแรงในจังหวะเดียวกัน แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา มือของพี่จับมือน้องแน่น เราตัดสินใจแล้วใช่ไหม น้องไม่ตอบเพียงมองหน้าพี่ในกระจก เงาสะท้อนในนั้นกลับเหมือนคนแปลกหน้าสองคน ประตูห้องแต่งตัวเปิดออกช้าๆ เสียงฝีเท้าชายคนหนึ่งดังขึ้น เขายิ้มให้ทั้งสองด้วยรอยยิ้มเดียวกับวันที่เขาสารภาพรัก กลิ่นน้ำหอมของเขาลอยมาแตะจมูกหอมแต่ขม ทั้งคู่เดินออกไปพร้อมกัน แขกในโบสถ์มองอย่างงุนงง เสียงกระซิบดังทั่วห้องเหมือนเสียงลมพัดผ่านทุ่งหญ้า ทำไมเจ้าสาวมีสองคน ชายคนนั้นหันมามอง สายตาเขาอ่อนโยน แต่ในแววตาแฝงความสับสน พี่สาวยิ้มน้องสาวยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นเริ่มแข็งและสั่น เมื่อพิธีเริ่ม แสงเทียนในโบสถ์ส่องสะท้อนบนใบหน้าของทั้งสาม เงาของพวกเขาทาบซ้อนกันบนพื้นหินอ่อน จนแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร มือของชายคนนั้นจับมือเจ้าสาวทั้งสองพร้อมกัน เสียงพยานเงียบงัน ทุกคนรู้สึกได้ถึงบางอย่างผิดปกติในอากาศ กลิ่นดอกลิลลี่ที่หอมเกินไปจนแทบหายใจไม่ออก แล้วเมื่อถึงช่วงที่ต้องแลกคำสาบาน น้องสาวมองพี่ตรงๆ ริมฝีปากสั่นเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยคำบางคำที่ไม่มีใครคาดคิด เขาไม่ใช่ของเราทั้งคู่เสียงน้องสาวสั่น ทุกคนในโบสถ์หยุดหายใจ เสียงออร์แกนที่กำลังบรรเลงหยุดลงทันที เหมือนเวลาเองก็หยุดหมุน ชายคนนั้นหันมามองด้วยสายตาตกใจ เธอพูดว่าอะไรนะเสียงเขาแผ่วเบาแต่เย็นชา พี่สาวยืนนิ่งเหมือนร่างไร้วิญญาณ แววตาเริ่มมีน้ำตาไหลรินอย่างช้าๆ เขามีอีกคน น้องสาวพูดต่อน้ำเสียงนิ่งแต่มีแรงสะท้อนในหัวใจ เมื่อคืนก่อนงานแต่งเขาไปกับเธอคนนั้น ชื่อที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยหลุดออกจากปากเธอเหมือนคำสาป เสียงกระซิบดังทั่วโบสถ์ แขกบางคนยกมือปิดปาก กลิ่นเทียนเริ่มแรงขึ้นกลืนกับกลิ่นน้ำหอมและกลิ่นดอกไม้จนเวียนหัว แสงเทียนสะท้อนในดวงตาของพี่สาวที่เริ่มสั่นระริก เธอหันไปมองชายคนนั้น เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าวเหมือนจะพูดอะไรแต่ไม่กล้า ทำไมเธอพูดเบาๆเราสองคนไม่พอหรือเสียงนั้นสั่นแต่เต็มไปด้วยความเจ็บน้องสาวเดินเข้าไปยืนข้างพี่ทั้งสองหันหน้าเข้าหากันเงาของพวกเธอซ้อนทับบนพื้นหินเย็น ดูเหมือนเงาเดียวที่สั่นไหว เธอรักเขามากขนาดไหนพี่ถามพอจะปล่อยให้เขาไปได้ไหมน้ำตาของน้องร่วงลงบนชุดเจ้าสาวสีขาวเม็ดน้ำใสซึมเข้าเนื้อผ้ากลายเป็นรอยเท่าดอกไม้หนึ่งดอกเสียงฝีเท้าคนเริ่มดังเข้ามา แม่ของพวกเธอยืนอยู่ตรงประตูใบหน้าเธอซีดเหมือนกระดาษลูกเอ๋ยเขาไม่คู่ควรกับพวกเจ้าแต่ไม่มีใครขยับบรรยากาศหนาหนักจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของตัวเองชายคนนั้นยกมือขึ้นเหมือนจะอธิบายแต่ดวงตาเขาสั่นไหวเหมือนคนที่ถูกเปิดโปงจนหมดเปลือกฉันคำเดียวหลุดออกจากปากเขาแต่พี่สาวกลับหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นแห้งแล้งเหมือนเศษแก้วเสียดสีกันไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วเธอกล่าวเพราะเราได้ยินทุกอย่างในคืนนั้นน้องสาวหลุบตาน้ำตาไหลไม่หยุดในสวนหลังบ้านใต้ต้นมะลิชายคนนั้นหน้าซีดเสียงหายใจของเขาขาดเป็นห่วงในอากาศเริ่มมีกลิ่นมะลิจางๆลอยขึ้นกลิ่นที่ทั้งสามเคยชอบแต่ตอนนี้กลับเย็นเยียบจนขนลุกแขกบางคนเริ่มลุกขึ้นจากเก้าอี้บางคนมองไปที่ประตูเหมือนอยากหนีแต่แสงเทียนทุกดวงพลันสั่นระริกพร้อมกันลมแรงพัดผ่านเหมือนมีบางอย่างเดินผ่านกลางโบสถ์พี่สาวก้มหน้าช้าๆเราแบ่งทุกอย่างร่วมกันมาตลอดเธอกล่าวเสียงแผ่วเหมือนกระซิบใกล้หูแต่เรื่องนี้เราจะไม่แบ่งอีกแล้วมือของเธอเลื่อนไปข้างหลังคว้าบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ช่อดอกไม้ในมือแสงเทียนสะท้อนกับโลหะวาววับสายตาทุกคู่มองตรงไปยังมือเธอในวินาทีนั้นน้องสาวอ้าปากจะร้องแต่เสียงกลับหายไปในลำคอชายคนนั้นถอยหลังชนแท่นเทียนเปลวไฟกระเด็นแตกเป็นประกายเสียงโลหะกระทบพื้นดังกังวานในโบสถ์เงียบงันเงาของทั้งสามสั่นสะท้านบนผนัง เหมือนเงาที่ไม่ได้เกิดจากคนเพียงสามคนอีกต่อไปกลิ่นมะลิเริ่มแรงขึ้นจนแสบจมูกและในความเงียบมีเสียงบางอย่างดังขึ้นจากหลังเวทีพิธีแต่งงาน เสียงนั้นไม่ดังมากนักแต่ชัดเจนพอ จะทำให้ทุกคนในโบสถ์ชะงักมันเป็นเสียงเหมือนใครบางคนกระซิบเบาๆช้าๆลากเสียงยาวเหมือนลมหายใจของคนที่ยืนอยู่ข้างหลังพี่สาวหันขวับไปทางต้นเสียงม่านหลังแท่นบูชาขยับเบาๆราวกับมีลมผ่านแต่ไม่มีใครเห็นว่ามีใครอยู่ตรงนั้นน้องสาวขยับเข้าใกล้พี่จับแขนแน่นจนมือสั่น แสงเทียนบางดวงดับลงอย่างไม่มีสาเหตุเงาบนผนังเริ่มยืดยาวบิดเบี้ยวเหมือนร่างที่กำลังดิ้นชายคนนั้นหันซ้ายขวาดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเหงื่อเริ่มไหลลงข้างแก้มทั้งที่อากาศในโบสถ์เย็นจัดใครอยู่ตรงนั้นเขาตะโกนเสียงสะท้อนก้องกลับมาเหมือนมีใครพูดซ้ำ ตรงนั้นเสียงตอบกลับนั้นเบาแต่มีน้ำเสียงเดียวกับของเขาเองน้องสาวเริ่มร้องไห้ เราไม่ควรมาที่นี่เลยเธอพูดทั้งน้ำตาพี่สาวยังถือของในมือแน่นโลหะเย็นเฉียบจนเจ็บปลายนิ้วมันยังไม่จบเธอกล่าวเสียงนิ่งจนน่ากลัวเสียงกระซิบกลับมาอีกครั้งคราวนี้ใกล้กว่าเดิมเหมือนอยู่หลังหูของทุกคนในห้องคำพูดนั้นแผ่วเบาฟังไม่ชัดแต่คล้ายกับคำว่าสัญญาคำเดียวที่ทั้งสามจำได้ดีเพราะในคืนนั้นคืนนั้นที่ใต้ต้นมะลิพวกเขาทั้งสามเคยสาบานร่วมกันว่าจะไม่มีวันทอดทิ้งกันไม่ว่ารักนั้นจะนำไปสู่อะไรก็ตามกลิ่นมะลิในโบสถ์ยิ่งแรงขึ้นจนแสบตาเปลวเทียนทุกดวงลุกพรึบพร้อมกันแสงสะท้อนบนพื้นหินทำให้เห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังม่านร่างหนึ่งในชุดเจ้าสาวเปื้อนดินเดินออกมาช้าๆเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากแขกแถวหน้าชายคนนั้นถอยหลังจนล้มน้องสาวตัวสั่นพูดไม่ออกนั่นมันพี่สาวกระซิบเธอเจ้าสาวคนที่สามใบหน้าเธอซีดเหมือนกระดาษริมฝีปากมีรอยแผลเล็กๆเหมือนถูกเย็บไว้ผมยาวของเธอเปียกชื้นเหมือนผ่านน้ำมาเธอไม่พูดไม่ยิ้มเพียงยกมือช้าๆชี้ไปที่ชายคนนั้นปลายนิ้วเปื้อนดินและมีกลีบดอกมะลิหล่นลงทีละกลีบเสียงหล่นนั้นเบาแต่ทุกคนได้ยินชัดเจนเธอไม่ตายน้องสาวพูดเสียงสั่นเธอกลับมาแล้วชายคนนั้นพยายามลุกแต่ขาไม่ขยับดวงตาเขาเบิกกว้างจนเห็นขาวรอบตาเต็มไปหมดร่างในชุดเจ้าสาวค่อยๆเดินเข้าใกล้เท้าของเธอเปลือยเปล่าแต่ทิ้งรอยเปียกไว้บนพื้นแสงเทียนสะท้อนเป็นเงาดำยาวบนผนัง เงานั้นไม่เหมือนคนมันมีแขนมากกว่าสอง เสียงนาฬิกาแขวนดังติ๊กตอกอีกครั้งทุกจังหวะเหมือนเต้นตามหัวใจของชายคนนั้นที่เริ่มช้าลงพี่สาวหลับตาแน่นพึมพำบางคำเราบอกแล้วว่าเขาไม่ควรเลือกใครทั้งนั้นน้องสาวสั่นศีรษะน้ำตาไหลอาบแก้มเราทำอะไรลงไปแต่ไม่มีใครตอบไม่มีแม้แต่เสียงหายใจของแขกอีกต่อไปเพราะทุกคนในโบสถ์ตอนนี้จ้องอยู่ที่เจ้าสาวคนที่สามเธอหยุดยืนตรงหน้าแท่นพิธีเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยและรอยเย็บบนริมฝีปากก็เริ่มขยับทีละน้อยเหมือนกำลังพยายามจะพูดบางอย่างออกมาเสียงจากริมฝีปากที่ถูกเย็บนั้นเบาเบาจนแทบไม่ใช่เสียงของมนุษย์แต่ทุกคนในโบสถ์กลับได้ยินชัดเจนเหมือนเสียงนั้นดังขึ้นในหัวของพวกเขาเองคืนคำสาบานเธอกล่าวด้วยเสียงแหบพร่าเหมือนมาจากใต้ดินคืนคำสาบานนั้นมาชายคนนั้นกรีดร้องเขายกมือปิดหูแต่เสียงยังดังอยู่ในหัวเขาไม่หยุดเหมือนเสียงกระซิบพันรอบกะโหลกแผ่วเบาแต่รัดแน่นพี่สาวจ้องมองเธอด้วยสีหน้าแข็งเธอสัญญาแล้วว่าจะไม่กลับมาอีกน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความกลัวแฝงอยู่ในความโกรธเธอก้าวไปข้างหน้ามือยังถือของมีคมแน่นร่างเจ้าสาวคนนั้นเงยหน้าขึ้นผิวซีดจนเห็นเส้นเลือดใต้ผิวชัดรอยเย็บบนริมฝีปากเริ่มคลายทีละเส้นด้ายดำหล่นลงทีละเส้นบนพื้นเหมือนเส้นผม สัญญาไม่มีวันหมดอายุคำพูดของเธอดังก้องในโบสถ์แม้ปากเธอจะยังไม่ขยับเต็มที่แต่ทุกคำชัดเจนราวกับถูกกระซิบใกล้หูทุกคนพร้อมกันแสงเทียนพลันดับหมดเหลือเพียงแสงจันทร์ลอดหน้าต่างกระจกสีสะท้อนผ่านลวดลายรูปนางฟ้าที่ตอนนี้ดูเหมือนกำลังร้องไห้ ลมหายใจเย็นเยือกพัดผ่านผิวจนเกิดขนลุกชายคนนั้นคลานถอยหลังมือสั่นจนคว้าพื้นหินไม่มั่นเธอตายแล้วฉันฝังเธอเองเขาพูดทั้งน้ำตาฉันเห็นกับตาเจ้าสาวในชุดเปื้อนดินยิ้มยิ้มช้าๆด้วยปากที่เพิ่งหลุดจากรอยเย็บเลือดซึมออกตรงมุมปากแต่รอยยิ้มนั้นยังคงอยู่ใช่เธอฝังฉันเธอก้าวเข้าใกล้เขาทีละก้าวเสียงฝีเท้าเปียกน้ำกระทบพื้นดังแฉะแฉะทุกก้าวทิ้งกลีบดอกมะลิไว้เบื้องหลังกลิ่นดอกไม้แรงขึ้นจนทุกคนเริ่มไอพี่สาวขยับเข้าไปขวางเธออย่ามายุ่งกับเขาอีกเสียงเธอดังก้องไปทั่วแต่มีความสั่นสะเทือนอยู่ในนั้นเหมือนเธอเองก็ไม่แน่ใจว่ากำลังปกป้องหรือกลัวเขาเป็นของฉันก่อนใครทั้งนั้น เจ้าสาวในเงามืดพูดเสียงเธอกลายเป็นสองเสียงซ้อนกันเสียงหนึ่งหวานเสียงหนึ่งแหบเหมือนมาจากคอแห้งและพวกเธอขโมยทุกอย่างจากฉันไปน้องสาวทรุดลงกับพื้นเธอเอามือปิดหูแต่ยังได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วๆรอบตัวหัวเราะนั้นไม่มาจากคนเดียวเหมือนมีอีกหลายเสียงซ้อนอยู่ในผนังโบสถ์เสียงหัวเราะของหญิงสาวหลายคน แสงจันทร์กระทบผนังข้างแท่นพิธีปรากฏภาพเงาผู้หญิงจำนวนมากในชุดเจ้าสาวแต่ไม่มีร่างจริงอยู่ตรงนั้นเพียงเงาที่ค่อยๆขยับเหมือนกำลังเต้นรำช้าๆพี่สาวหันมามองชายคนนั้นนี่มันอะไรกันแน่เขาไม่ตอบเพียงร้องไห้สะอื้นฉันไม่ได้ตั้งใจมันเกิดขึ้นก่อนงานแต่ง ก่อนเธอจะหายไปก่อนที่ฉันจะตายเสียงนั้นดังจากข้างหลังเขาเจ้าสาวในเงามืดยื่นมือออกมาแตะไหล่ของเขาเบาๆปลายนิ้วเย็นเฉียบจนเขาสะดุ้งทั้งตัวตอนที่เธอผลักฉันลงหลุมเธอกระซิบฉันมองเห็นหน้าเธอชัดเจนที่สุดในชีวิตชายคนนั้นสั่นศีรษะพูดไม่ออกน้ำตาและเหงื่อปนกันจนไหลลงคางพี่สาวนิ่งเงียบน้องสาวเริ่มพึมพำภาวนาเบาๆแต่ทุกคำภาวนาถูกกลืนด้วยเสียงลมที่ดังขึ้นในโบสถ์ลมพัดแรงจนผ้าม่านปลิวฟาดผนังเสียงเหมือนใครตบมือไม่มีใครหนีสัญญาได้เสียงของเจ้าสาวคนที่สามดังขึ้นอีกครั้งและคืนนี้เราจะกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนเดิมเธอยกมือขึ้นรอยแผลตรงข้อมือเริ่มเปิดออกเลือดสีดำหยดลงบนพื้นหินทันใดนั้นกลีบดอกมะลิรอบข้างเริ่มกลายเป็นสีแดงเข้มน้องสาวร้องไห้จนแทบเป็นลมพี่สาวจ้องมองเลือดนั้นด้วยสายตาตะลึงชายคนนั้นพยายามคลานหนีไปทางประตูแต่ประตูโบสถ์ปิดลงเองอย่างแรงจนเสียงดังสะเทือนทั้งห้องไม่มีทางออกอีกแล้ว เสียงกระซิบดังจากทุกทิศทั้งเพดานผนังและพื้นหินใต้เท้าเสียงนั้นกลืนกันเป็นเสียงเดียวเสียงของเจ้าสาวทั้งสามที่หัวใจเต้นเป็นจังหวะเดียวกันเสียงหัวใจนั้นดังตุบตุบตุบก้องอยู่ในโบสถ์ราวกับมาจากใต้พื้นหิน แรงสั่นสะเทือนแผ่วๆแล่นขึ้นตามขาทุกคนในห้องเริ่มรู้สึกว่าพื้นกำลังเต้นตามจังหวะนั้นชายคนนั้นหอบหายใจถี่เหงื่อซึมเต็มหน้าผากเขามองไปรอบตัวเทียนทุกเล่มดับหมดเหลือเพียงแสงจันทร์ซีดที่ลอดผ่านกระจกสีลวดลายบนกระจกที่เคยเป็นรูปเทวทูตตอนนี้กลับดูเหมือนปีศาจกำลังแย้มยิ้มน้องสาวทรุดลงข้างพี่มือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง พี่เธอพูดเสียงสั่นเราจะหนีออกไปได้ไหมพี่สาวไม่ตอบเพียงจ้องไปยังเจ้าสาวคนนั้นที่ยืนอยู่ตรงกลางแท่นพิธีร่างในชุดเปื้อนดินค่อยๆก้มศีรษะผมยาวสีดำเปียกน้ำตกลงมาปิดหน้าเสียงดังหยดหยดเมื่อหยดน้ำจากปลายผมตกกระทบพื้นแต่ทุกหยดนั้นกลายเป็นเลือดทันทีที่แตะหินเย็นทุกอย่างเริ่มที่นี่เธอกล่าวและจะจบที่นี่เสียงของเธอสั่นสะเทือนเหมือนฟ้าร้องในที่ปิดกลิ่นมะลิเปลี่ยนเป็นกลิ่นเหล็กและควันเทียนไหม้ชายคนนั้นยกมือขึ้นฉันขอโทษเขาพูดเสียงแหบฉันไม่ได้ตั้งใจให้เธอตายคำว่าตายทำให้ทั้งโบสถ์เงียบแม้แต่ลมก็หยุดพัดร่างเจ้าสาวคนนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาของเธอขาวโพลนไม่มีม่านตาแต่ในขาวนั้นสะท้อนภาพของชายคนนั้นเล็กๆเหมือนภาพในกระจกแตกร้าวแต่เธอเลือกจะไม่ช่วยฉันเธอกล่าวพี่สาวสูดหายใจลึกพอแล้วเธอพูดเสียงต่ำเราจะไม่ให้เธอเอาเขาไปเธอยกของมีคมขึ้นแสงจันทร์สะท้อนบนปลายโลหะเป็นเส้นแสงคมกริบเจ้าสาวในเงามืดยิ้มเธอยังกล้าเรียกเขาว่าของเธออยู่เหรอเสียงหัวเราะดังขึ้นรอบโบสถ์เสียงของผู้หญิงนับสิบคนบางเสียงแหลมบางเสียงต่ำบางเสียงคล้ายหัวเราะในน้ำเงาบนผนังเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งเจ้าสาวในเงาทั้งหลายยื่นมือออกมาจากเงาดำปลายนิ้วพาดผ่านอากาศเป็นเส้นหมอกกลีบดอกมะลิสีแดงปลิวว่อนในความมืดน้องสาวร้องไห้จนเสียงแห้งเราควรสารภาพออกไปทั้งหมดเธอกล่าวเราผลักเธอด้วยมือเราเองเสียงนั้นเบาแต่ชัดเจนในความเงียบของห้องชายคนนั้นหันขวับอะไรน่ะน้องสาวสะอื้นเราพี่กับฉันเธอมาที่เรือนคืนนั้นเราทะเลาะกัน เธอรู้เรื่องเรา เธอรู้ว่าเราทั้งคู่รักคนเดียวกันแสงจันทร์เยื้องผ่านกระจกเงาของทั้งสามซ้อนกันบนพื้นหินเหมือนภาพวาดในกรอบที่ถูกขีดด้วยเลือดพี่สาวหลับตาแน่นเธอจะบอกเขาทุกอย่างเรากลัวเสียงหัวเราะของเจ้าสาวในเงามืดดังขึ้นอีกใช่พวกเธอกลัว เลยผลักฉันลงบ่อหลังเรือนน้ำเสียงนั้นเย็นเยียบแต่มั่นคง และเขาช่วยกลบหลุมให้เรียบร้อยชายคนนั้นทรุดลงกับพื้นเขาเอามือกุมหัวร้องออกมาเหมือนสัตว์ถูกขังฉันคิดว่าเธอตายแล้วฉันแค่ต้องปกปิดเพราะฉันรักพวกเธอทั้งสองคนเสียงนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวังเจ้าสาวคนนั้นยิ้มอีกครั้งรักเสียงสะท้อนกลับมาหลายเสียงพร้อมกันความรักของพวกเธอ มันมีค่าพอจะฆ่าฉันงั้นหรือ พี่สาวเริ่มเดินเข้าไปข้างหน้า มือยังถือของมีคมแน่นแต่ขาเธอสั่น ถ้ามันต้องจบคืนนี้ฉันจะไม่หนีอีก น้องสาวมองพี่น้ำตาไหลไม่หยุดแต่เธอก็ลุกขึ้นตาม เราจะคืนทุกอย่างให้เธอ พี่พูด ทั้งคำสาบานทั้งความผิดทั้งความรัก เจ้าสาวในเงามืดหยุดยืน รอยยิ้มเธอจางลงดวงตาเริ่มมีแสงจางๆแววขึ้น งั้นพวกเธอจะอยู่กับฉันไหม เสียงนั้นอ่อนโยนขึ้นเหมือนเสียงก่อนเธอตาย กลิ่นมะลิกลับมาหอมอ่อนอีกครั้ง แต่ภายใต้กลิ่นหอมนั้นมีบางสิ่งแฝงอยู่ กลิ่นดินชื้นจากหลุมฝังศพ ทั้งสามหญิงสาวยืนเผชิญหน้ากันใต้แสงจันทร์ เงาของพวกเธอรวมกันเป็นเงาเดียวบนพื้น เสียงหัวใจทั้งสามเต้นในจังหวะเดียวกันอีกครั้ง ช้าแต่แน่นหนัก เหมือนกลองในพิธีกรรมโบราณ และในจังหวะนั้นเอง มีเสียงแตกร้าวดังขึ้นจากพื้นหินใต้เท้า รอยแยกยาวลากผ่านกลางแท่นพิธี ลมเย็นพัดขึ้นมาจากข้างใต้พาเอากลีบดอกมะลิสีแดงลอยวนเป็นวง ชายคนนั้นมองด้วยความสยอง อะไรนั่นเขากระซิบ แต่ไม่มีใครตอบเพราะทั้งพี่สาวและน้องสาวกำลังค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือของร่างในชุดเจ้าสาวเปื้อนดิน ปลายนิ้วของพวกเธอสัมผัสกัน ในวินาทีนั้นอากาศในโบสถ์เหมือนหยุดนิ่ง ไม่มีเสียงไม่มีลมไม่มีแม้แต่การหายใจของใครทั้งสิ้น ทุกอย่างเงียบงันจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจเต้นช้าๆของพวกเธอสามคน เมื่อมือแตะกันแสงจันทร์ที่ลอดกระจกสีเริ่มสั่น สีแดงจากกระจกค่อยๆกลืนกินแสงสีฟ้าและทอง ทั่วทั้งโบสถ์แปรเปลี่ยนเป็นเฉดสีเลือด ภาพเทวทูตบนกระจกเริ่มบิดเบี้ยวดวงตาหลั่งน้ำตาสีดำ น้องสาวสะอื้น มันหนาว เธอกระซิบมือสั่นจนแทบจับไม่อยู่ เหมือนเราจับมือกับอะไรที่ไม่ใช่คน แต่พี่สาวไม่ปล่อยเธอกลั้นหายใจดวงตาแข็งแน่ว เธอต้องการอะไรจากเราพี่พูดเสียงเรียบ ชีวิตของพวกเราเหรอ เจ้าสาวคนนั้นยิ้มช้าๆ ไม่ใช่ชีวิต เสียงของเธอเบาเหมือนสายลมแผ่ว ฉันต้องการความจริง เมื่อคำนี้หลุดออกมาเงาบนพื้นเริ่มขยับอีกครั้ง มันไม่ใช่เงาของพวกเธออีกต่อไป แต่เป็นเงาของหญิงสาวหลายสิบคน ร่างในชุดเจ้าสาวมากมายโผล่ขึ้นจากความมืด บางคนมีผ้าคลุมหน้าขาดรุ่งริ่ง บางคนไม่มีตา บางคนเดินลากเท้าเปลือยเปล่าผ่านพื้นหินเย็น เสียงลากผ้าดังก้องราวกับเสียงโซ่ ชายคนนั้นร้องออกมาเสียงหลง พวกเธอคือใคร เสียงตอบกลับมาหลายเสียงซ้อนกัน เจ้าสาวของเขา เขาถอยหลังชนผนังหอบหายใจจนแทบสำลัก ภาพความทรงจำแล่นเข้ามาในหัว ใบหน้าของหญิงสาวแต่ละคนที่เขาเคยหลอก คำสาบานที่เคยให้ไว้ จูบที่เคยสัญญาว่าจะเป็นครั้งสุดท้าย แต่ไม่เคยจริง ไม่เขากรีดร้อง ฉันไม่รู้ ฉันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใคร แต่เสียงหัวเราะของเจ้าสาวในเงามืดดังขึ้นอีก ความตั้งใจไม่เคยช่วยใครได้ โดยเฉพาะเมื่อหัวใจเธอเป็นของทุกคน ร่างในชุดเจ้าสาวเปื้อนดินก้าวเข้ามาใกล้ มือเย็นเฉียบวางบนหน้าอกของเขา หัวใจนี้เธอกระซิบ มันเป็นของฉันก่อนพวกเธอทั้งหมด ทันใดนั้นเสียงหัวใจของเขาหยุดไปครู่หนึ่ง ชายคนนั้นอ้าปากเหมือนจะร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ดวงตาเบิกกว้างนิ้วมือเกรงงอเหมือนจะคว้าอากาศ เลือดซึมออกจากปากเป็นเส้นบางๆ น้องสาวกรีดร้อง พ่อเธอ เธอดึงมือพี่ให้ปล่อย แต่พี่กลับยิ่งจับแน่นกว่าเดิม ใบหน้าพี่ซีดลงสีตาเริ่มมืดคล้ำ รอยเลือดเล็กๆปรากฏบนข้อมือที่เธอจับไว้ พี่ปล่อย ไม่ได้ พี่พูดเบาๆ เราทำให้เธอตาย เราต้องชดใช้ เสียงของเธอสั่นแผ่วแต่เด็ดเดี่ยว เจ้าสาวในเงามืดจ้องเธออยู่นิ่งๆแล้วเอียงคอเล็กน้อย งั้นจงอยู่กับฉัน เมื่อพูดจบแสงจันทร์ทั้งโบสถ์ดับวูบ ความมืดปกคลุมจนไม่เห็นแม้แต่ปลายนิ้ว มีเพียงเสียงเดียวดังอยู่ในนั้น เสียงหัวใจเต้นสามจังหวะ ชะชาหนัก ลึก และในความมืดนั้นเสียงกระซิบของน้องสาวแว่วขึ้น พี่ฉันมองไม่เห็น ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงหายใจแผ่วๆข้างหู กลิ่นมะลิกลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่หอมมันเหม็นไหม้ แสงเล็กๆเริ่มส่องจากพื้นหินตรงกลาง เป็นรอยแยกเมื่อครู่ที่ตอนนี้ขยายกว้าง ภายในนั้นมีแสงสีแดงเรืองขึ้นเหมือนลาวาที่กำลังไหล เสียงคล้ายหัวใจเต้นมาจากข้างล่าง เจ้าสาวในชุดเปื้อนดินก้าวไปที่รอยแยก เธอหันมามองสองพี่น้องดวงตาเต็มไปด้วยแสงสีเลือด เราจะกลับไปที่เดิมทั้งหมด เธอพูดก่อนจะค่อยๆจูงมือพี่สาวเดินเข้าสู่รอยแยกนั้น ไม่ พี่น้องสาวพุ่งตาม แต่แรงบางอย่างดึงเธอไว้เหมือนอากาศรอบตัวกลายเป็นน้ำเหนียว เธอร้องสุดเสียงน้ำตาไหลพราก มือของพี่กำลังจางหายไปในแสงสีแดง อย่าร้องเสียงพี่สาวกระซิบเบาๆ มันคือทางเดียวที่จะจบ แล้วร่างของเธอก็หายลงไปพร้อมเจ้าสาวในเงามืด ความเงียบเข้ามาแทนที่ เหลือเพียงน้องสาวนั่งอยู่คนเดียวบนพื้นหินเย็น กลีบดอกมะลิสีแดงเกลื่อนรอบตัว กลิ่นเลือดลอยคลุ้งในอากาศ ชายคนนั้นยังคงนอนนิ่ง ดวงตาเปิดค้างเหมือนมองขึ้นไปยังเพดาน ริมฝีปากยังค้างไว้ในท่าที่จะพูดคำสุดท้าย แต่ไม่มีเสียงใดออกจากลำคออีกแล้ว น้องสาวค่อยๆลุกขึ้น มือของเธอสั่นเมื่อจับผนังเพื่อพยุงตัว เธอเดินไปยังแท่นพิธีซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยคราบเลือด และเห็นเงาของตัวเองในกระจกที่แตก ในเงานั้น ไม่ใช่เพียงเธอที่ยืนอยู่ แต่มีเงาของพี่สาวยืนซ้อนอยู่ข้างหลัง และข้างๆยังมีเงาเจ้าสาวในชุดเปื้อนดินยิ้มอยู่ในมุมมืดของกระจก น้องสาวยืนนิ่งอยู่หน้ากระจกแตกร้าว เสียงลมหายใจของเธอเบาแทบไม่ได้ยิน แสงจันทร์ลอดผ่านเศษกระจกเป็นเส้นแหลมคม ส่องลงบนใบหน้าเธอที่เปื้อนน้ำตาและคราบเลือด เงาของพี่สาวในกระจกยังยืนอยู่ ไม่ไหวติงไม่พูด เพียงมองด้วยสายตาอ่อนโยนเหมือนเมื่อครั้งยังมีชีวิต รอยยิ้มบางๆบนใบหน้านั้นดูเศร้าจนหัวใจเจ็บ พี่ เสียงเธอสั่นพี่จะไม่กลับมาจริงๆเหรอเงาในกระจกยกมือขึ้นปลายนิ้วแตะตรงกระจกอย่างแผ่วเบาผิวกระจกสั่นสะท้อนเป็นวงเหมือนคลื่นบนผิวน้ำเสียงของพี่สาวดังขึ้นเบาๆอย่ากลัวเพราะทุกอย่างมันจบแล้วน้องสาวเอื้อมมือไปแตะตรงจุดเดียวกันกระจกเย็นจัดจนชาน้ำตาเธอหยดลงตรงรอยแตกและเมื่อหยดสุดท้ายตกถึงพื้นแสงจันทร์ก็หายไปโบสถ์กลับสู่ความมืดเงียบเสียงหัวใจสามจังหวะที่เคยดังก้องหายไปหมดมีเพียงลมเย็นพัดผ่านประตูไม้ที่ค่อยๆเปิดออกเองกลีบดอกมะลิสีแดงปลิวออกไปกลางคืนช้าๆเธอเดินออกจากโบสถ์เท้าเปล่าสัมผัสพื้นหญ้าเย็นชื้นท้องฟ้ามีเมฆเคลื่อนผ่านพระจันทร์ส่องแสงอ่อนเหมือนมองลงมาจากที่ไกลแสนไกลน้องสาวหยุดอยู่ตรงหน้าสวนมะลิกลิ่นหอมลอยมากับลมต้นมะลิที่พี่สาวเคยปลูกยังยืนอยู่ตรงนั้นแม้กลีบบางดอกเปื้อนแดงจากเลือดเมื่อคืนเธอก้มลงแตะกลีบมะลิที่พื้นขอโทษเธอพูดเสียงแผ่วเราทำให้ทุกอย่างผิดตั้งแต่แรกลมพัดอ่อนๆผ่านเส้นผมเหมือนมีใครลูบศีรษะเบาๆเธอเงยหน้าขึ้นเห็นกลีบดอกมะลิหล่นลงจากฟ้าตกลงบนฝ่ามือเธอสีขาวบริสุทธิ์เธอยิ้มทั้งน้ำตาขอบคุณพี่เสียงระฆังโบสถ์ดังขึ้นครั้งสุดท้ายเสียงนั้นยาวและเศร้าแต่สงบเหมือนประกาศจบพิธีที่ยืดเยื้อมานานเกินไปเมื่อเสียงระฆังจางหายโบสถ์เบื้องหลังเธอกลับมาว่างเปล่าไม่มีรอยเลือดไม่มีคราบเทียนเหลือเพียงกลิ่นมะลิอ่อนๆลอยอยู่ในอากาศราวกับทุกสิ่งที่ผ่านมาเป็นเพียงคำสาบานที่ได้ชดใช้จนสิ้นแล้วเธอก้าวเดินออกจากสวนแสงแรกของเช้าสาดลงมาทาบบนพื้นหญ้าและในเงานั้นมีเพียงเงาเดียวของเธอไม่ซ้อนทับกับใครอีกต่อไป